ห้ามดึงก่อน รอพ่อ <laughs> อย่าเพิ่งก่อนสิ
หน่อยเออ
อยออก
อ่ะพร้อมยังเราจะดึงพร้อมกัน
เดี๋ยว เอาชายจับชายจับตรงนี้
ให้ป๊าป๊านับนะเอายัง
หนึ่ง
เดี๋ยวให้น้องจับเดี๋ยว
สอง
อย่าเพิ่ง
พอนับก่อนหนึ่งสองดึง
ดึง
HarpHiTV HarpHiTV
รอทุกคนมาครบก่อนห้ามขี้โกง
โอเค
ห้ามดึงก่อนนะ
พอแล้ว
รู้ยังกติกาเนี่ย ห้ามดึงก่อน รอพ่อ <laughs> อย่าเพิ่งก่อนสิ ต้องรอ ทุกคนดูนี่
จับหน่อย
นี่นี่นี่วันนี้เราจะมากินแตงโมกัน
เฮ้ย
แต่ว่าเราจะกินแบบ
อะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เดี๋ยว เราเราจะกินแบบ ใครจะได้กินแท่งยาวหรือใครจะได้กินเปลือก หรือใครจะได้กินแท่งสั้น
ไหนไหน
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะ
ไหนไหนดูหน่อย
เดี๋ยวนะดูลักษณะก่อนมันจะเป็นอย่างนี้เราจะเสียบไม้ไปอย่างนี้นะ แต่นี่
นี่อันนั้นจำไม่ได้แล้ว
แต่เราเรายังไม่รู้เรายังไม่รู้ว่าข้างใน เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ย
ไม่ได้ดื้อทีนี้ไม่มีใครจับชิ้นนี้ได้
นี่ <laughs> นี่เลย เอายัง เราจะเริ่มเกมใครก่อน
ฮับ
ใครดึงก่อน
ใช่
เดี๋ยวพึ่งนะ ใครจะได้กิน
ให้ this is the smallest
ของอร่อย
มาเร็ว
โอ้น้อยออกเหรอ
เออหนึ่งสอ
โอ้น้อยออก
งปัง
ใครไม่มี
เอาไหมโอนอยเออ
โอ้น้อยออก
เราจะให้ได้ที่หนึ่งมา
เสียหายที่หนึ่งเหรออย่าพึ่งนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนึ่งสอง
เรายิงชุบ
ชุบ ที่สอง
ฮาร์ปคนที่ฮาร์ปคนที่สามให้เสียหายเลือกก่อน
เอาชายเลือก ชายเลือกไหนโอเคอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งดึงอย่าเอา
เอาชายเอานี่เหรอ
ฮะ
เอาไปเลยหยิบไปเลย
เอาดิ ดึงออกมา
ว้าว
โอ้ยาวไหมยาวไหม
ตาย
อ่ะเดี๋ยว ตาใคร
พ่อกันสิพ่อสิ
ตาป๊าถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยว
ว่าต้องเสียสละ
นี่
<laughs> ใครจะชนะ
ได้นะครับ
ครับเอาไหน
เนี่ย
โอ้
เฮ้ยวัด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 ก่อน
เดี๋ยววัดก่อนสิใครชนะวัดก่อนใครที่หนึ่ง
เอาวัดวัดใครที่เดิม
ใช่สิ โอ้หาบ่าที่ไงที่สองป้าที่สาม ทำไมป้ากินน้อยจัง
<laughs> ทำไมหาแอบแอบดูเปล่าทำไมรู้ว่ามันได้กินอันยาว
น้าไม่รู้นะแค่ถ่ายมั่วนะแค่ดูตรงที่มันยาวๆ
เอาให้กิน
เฮ้ยงงงงงงน้องงงเฮ้ยน้องงงเฮ้ย
เออเอาหยิบเอาหยิบอีกได้ไหมอ่ะ
อย่า ก็ต้องโอนให้ออกใหม่สิต้องกินก่อน
ไม่เขาอันนี้ได้ที่หนึ่งแล้วไงก็คนนี้หยิบคนที่หนึ่งแล้วคนนี้ที่สอง
โอ้โหได้กินเยอะกว่าคนอื่นเขาเลยอ่ะ
คนนี้ที่สาม โอ้โหชายก็กินอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวเขากำลังงงอยู่ว่าเอ้ยมัน
น้องได้กินเม็ดสีดำไหม
<laughs> มันเป็นการกินแตงโมที่แบบไม่เคยกินแบบนี้มาก่อน
ไม่ดิ เออชายรีบกินให้หมดเลยเราจะได้หยิบอีก
เขาก็เลยทำหน้างงอยู่
มามา
เอามาใครต่อไปใคร
ครับ
นะครับคนที่หนึ่ง
โอโอน้อยออกไหมหรือว่ายังไง
เมื่อกี้ฮาร์ปชนะได้ไง
อ๋อให้ให้คนชนะดึงก่อน <laughs> อย่าหาเอาไว้วัดกันก่อนอย่าเพิ่งกิน ต่อไปใคร
มาเสียหายคนที่สอง
เซฮายตาเซฮายอ่าดึงเอาชิ้นไหน
ให้จะให้กินเลย โอ้โห
ว้าว
ได้ชิ้นยาวที่มีเม็ด
ดูอีพอนี้หนึ่งสองยะโอ้
เอาป๊าป๊า มาวัดวัด
ไม่มีเมล็ดด้วย
เอาวัดวัด
เอาเอาเอาเทียบสามใคร
เสียหายที่หนึ่งโอ้เสียหายที่หนึ่งแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
ชายยาวกว่า
ใช่
หาแพ้ รอบนี้หาแพ้
ใช่ไหม
ใช่พันปั๊มเหมือนแบบ
เนี่ยพ่อเอาเอาเอาเม็ดเอาให้
ที่ระบายสีพันปั๊มเหมือนแบบที่ระบาย
เอาใช่กิน
โอ้โหของเซฮายาวที่สุดอะอัน
ใช่ปะ
คนนี้แพ้คนนี้แพ้รอบนี้คนนี้แพ้
สุดท้ายนะสุดท้ายนะ
อันนี้รอบสุดท้ายตาสุดท้ายแล้วนะ ตาตาสุดท้ายแม่เล่นด้วยจะได้หมด
เอาไปหมดแล้วเหรอ
อ่า
เพราะว่ามันเหลือกี่ไม้ห้าไม้ใช่ไหม่
เอ อตาสุดท้ายพร้อมกันไหมหนึ่งสอง
แต่ตาสุดท้ายดึงพร้อมกันเหรอ
อืม
อย่าเพิ่งนะจับไว้นะจับไม้
อย่าเพิ่ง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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอกินก่อนตัวเองได้น้อยเมื่อกี้ก็กินหมดเร็ว เดี๋ยว
ก็พร้อมกันไหม
เดี๋ยวรอน้องกินก่อน
ไม่ใช่อันนี้ขอใช่
อาจจะจับไว้
จับนะห้ามขี้โกง
หวานนี่เนาะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเอาใช่เลือกเลือกอันไหน
ทุกคนรอบ
ชี้ชี้เฉยห้ามจับชี้
ทุกคนรอบสุดท้ายเราจะดึงพร้อม
อาใช่ตัวนี้
โอ้
กัน
โอเคใช่นี้พ่อถ้าพ่อแล้ว พ่อคิดว่าพ่อขวานี้
ขอแม่นะ แม่เอาเอาอันไหน แม่เล่นด้วยนะ
เมื่อกี้เสียหายอันนี้ พ่ออันไอเสียหายอันนี้พ่ออันนี้หาเอาไหน
หาอันไหนเลือก
มีสองอย่างเนี่ยนี่สองอันเนี้ยเอาอันไหน
งั้นนะสอง
เออหาหาเอาสองเลยก็ได้
เอาเอาเอาเดี๋ยว
อ่าพร้อมยังเราจะดึงพร้อมกัน
เอาเสียหายจับเสียหายจับตัวนี้
ให้ป๊าป๊านับนะเอายัง
หนึ่ง
เดี๋ยวให้น้องจับเดี๋ยว
สอง
อย่าเพิ่ง
พอนับก่อนหนึ่งสองดึง
ดึง เดี๋ยวเดี๋ยวหาเอามาดูก่อนไอ้ที่อยู่ในปากเมื่อกี้แท่งมันยาวไหม
<laughs>
นี่นาทีนี้ยาว
ได้แต่เปลือก
ได้ยาวที่สุดละ
มาวัดกันเรามาวัดวัดใครสั้น
สีหาย
ไปกันมัน
ของฮับยาวที่สุด
ใครชนะ
ฮับชนะแต่ว่าของเสียใหญ่กว่า
อ๋อของฮาร์ฟยาวกว่าเหรอโอ้โอ้ฮาร์ฟชนะฮาร์ฟชนะ
ไม่ได้อะไรเลยอันนี้
<laughs> ไหน
นี่แค่เป็นอันนี้
อะไรเมื่อกี้เมื่อกี้แสดงว่าอันนี้สั้นสุดเมื่อกี้ได้เท่านี้ ได้แต่เปลือก
แปลว่ามันมีอันที่ไม่มีหนึ่งอัน
นี่ หมดแล้ว หมดแล้วนะทุกคน
ก็กิน
โอ
อ๋อ
ข้างในเลย
จำได้ละอันนี้นะกินไปตอนที่แม่กับพ่อไม่เห็น
้
ทีนี้เราก็ต้อง
จริงเหรอแอบกินเหรอ
ชุดเล่น
ทีนี้เราก็อันนั้นใช่ไหม
ไม่ ที่เราก็กินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือเอาไงเดี๋ยวโอ้โห เอ้ยที่เหลือเราจะกินยังไงกันดี
ก็ผ่า
ที่เหลือเหรอ
ที่เหลือทิ้งไม่ได้นะกินได้อีก
ก็ต้องผ่าสิผ่าแล้วก็ปอกเปลือก
ปอกเปลือกแล้วก็อะไร
ไม่
ก็อ่า
โหสองคนนี้เล่นสนุกเลย
หั่น
อ่ะ
มันจะโดนไม้ที่ไหม
เล่น puzzle ได้ต่อเหรอ
ฮะ
โหเล่นเป็นจิ๊กซอว์ได้ต่อ ใช่ไหม
อาจจะใช่
พัดโซพัดโซพัดโซ
นี่ไงเล่นเป็นจิ๊กซอว์ได้ต่อเลยพวกเธออะ
อืม
หรือแบบจิ้มเข้าไปก็ได้
นี่ไง
เออมันจะไม่พังเลย
โอ้โห ทำเป็นจิ๊กซอว์ได้ต่อ
โอ้
ทำเป็นแบบนี้ก็ได้จะได้กิน
นี่อันนี้หาหาหาใส่
ถ้ากินแบบนี้ล่ะ
หาใส่รูมันให้ถูกอันนี้ไม่ถูก
โหอันนี้ถูก
โอ้โหเล่นจิ๊กซอว์ได้ต่อแล้วทุกคน
อาจารย์รู้ได้ไงว่าตรงเป็นตัวนี้
เอ้าเพราะว่าเห็นในวิดีโอแม้ตอนเรากิน
เอา อ๋อเหรอคะ
โอ้โห
อันนี้
นี่ไง
เก่งอุ้ยเขารู้โอ้เขารู้ว่าชิ้นไหนอยู่ตรงไหนอะเขาจำได้
โอ้
นี่ชิ้นนี้อยู่ตรงนี้
อันนี้อยู่ตรงไหนอ่ะอันนี้พ่อรู้ว่าอยู่ตรงไหนดูเอามือออกกันได้ไหม
โอ้ดูเขารู้ว่าชิ้นไหนอยู่ตรงไหนด้วย
นี่
ชิ้นนี้ตรงนี้
อันนี้มัน
โอ้โห
เอามีดเอาไปแช่ตู้เย็นอร่อย
ได้ละ ได้ละ
อะไร อันนี้จะกินต่อกันใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้อ่ะชิ้นสุดท้ายตรงไหน ใส่ลงไป โอ้เขาต่อเป็นนะ โอ้โหเขาต่อเป็น อันนี้สองคนนี้เล่นจิ๊กซอว์ได้ต่อ ใส่ตรงไหน
สองคนนี้เล่นอะไรเนี่ยมั่วๆไหมเนี่ย
โอ้โห
ขอหมุน
แตงโมจิ๊กซอว์ เดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือเราจะกินยังไงกันดี
อาจจะกินแบบนี้
เราเอาไปทำแตงโมไอติมไหม
ไม่ เอา
หรือไม่เอาเหรอ
นี่ดู
ปอกเปลือกไหมเอาไปปอกเปลือก
อืออือ
อ้าวยังไงใช้ไม้จิ้มไหมเหรอ
ดูดิ ดู ดูดิดินะจะเอาไว้ข้างใน หมุนที่มันจะออกใช่ไหม
โอ้ไม่ดีเลย ไม่น่าอร่อยเลย
พอทำแบบนี้ ก็เอาออก
อืม โอ้โห
นี่
<laughs> สนุกมาก แตงโมอะไรเนี่ยไปละ
สนุกอะไรมันต้องอร่อย
อะไร
ต้องอร่อยไม่ใช่สนุก
เอ้ายังเมื่อกี้ป๊าป๊าไปแล้วเหรอ
จ้ะ
ยังไม่ได้สรุปเลยว่าใครชนะเมื่อกี้
ฮาร์ปชนะ
จริงเหรอ
ใครๆก็รู้
ใครๆก็รู้ว่าฮาร์ปชนะ
ใช่เพราะว่าทุกคนเห็น
<laughs> เดี๋ยว จริงเหรอ แต่เมื่อกี้เกมสุดท้ายครับ
จ้ะ
ได้สั้นที่สุดนะ ได้แค่เปลือก
เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วได้สองอันคันให้ยาวที่สุด
จริงเหรอ ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันก็สนุกไง มันเป็นการกินแตงโมที่สนุกมากๆเลยนะ โอเคไปละ สนุกไหม
อือฮึ
ทุกคนสนุกไหม สนุกแล้วก็ไปกินแตงโมกันต่อแล้วนะทุกคน
อือ
ไปแล้วครับ
ทุก
บ๊ายบาย
ต้องเอาทุกอย่างออกก่อน
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ